คุณสามารถล้างมือได้มากเท่าที่ต้องการ แต่คุณจะไม่มีวันล้างให้กลิ่นกระเทียมหรือหัวหอมไม่ติดมือได้ กลิ่นของอาหารบางชนิดจะเกาะติดคุณ เพราะมันปล่อยโมเลกุลที่เป็นกรดออกมาตอนที่คุณหั่นมัน การล้างมือจะช่วยทำความสะอาดเศษอาหารได้ แต่ไม่สามารถทำให้กลิ่นของมันหายไปได้จริงๆ น้ำเปล่าเองก็สามารถทำให้ปัญหาแย่ลงได้ เพราะมันทำปฏิกิริยากับโมเลกุลเพื่อให้กลิ่นแรงขึ้น กลับกลายเป็นว่าวิธีกำจัดกลิ่นที่ดีที่สุดคือเอามือถูกับหม้อและกระทะ ช้อนส้อม หรือถาดอบ อะไรก็ได้ที่ทำจากสแตนเลสก็คือใช้ได้ทั้งนั้น เพราะมันสามารถกำจัดกลิ่นได้ดีมาก จนมีคนคิดค้นสบู่สแตนเลสเลยล่ะ การพยายามบีบน้ำมะนาวให้ออกมาทั้งหมดโดยไม่ใช้กระชอนอาจทำให้เลอะเทอะได้ แทนที่จะใช้มือให้ลองใช้ที่คีบแทน วางมะนาวระหว่างที่คีบแล้วบีบ คุณจะได้รับน้ำผลไม้มากขึ้นอย่างแน่นอน โดยใช้ความพยายามน้อยลง ลูกกลิ้งขจัดฝุ่นถูกออกแบบมาเพื่อขจัดเส้นใยเล็กๆออกจากสิ่งต่างๆ เช่นเบาะและเสื้อผ้า แต่คุณยังสามารถใช้มันเพื่อทำให้เครื่องเงินของคุณสะอาดและเงางาม เครื่องล้างจานอาจล้างและทำความสะอาดจานชามของคุณอย่างทั่วถึง แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรมาก หากสถานที่ที่คุณเก็บนั้นสกปรก หากคุณต้องการขจัดสิ่งสกปรกออกจากถาดเก็บช้อนส้อม คุณไม่จำเป็นจะต้องนำของทั้งหมดออกจากลิ้นชัก เพียงแค่ใช้ลูกกลิ้งขจัดฝุ่นเหนียวๆของคุณแตะลงในแต่ละช่อง แล้วเรียบร้อย เศษต่างๆและสิ่งสกปรกก็หายไปหมดแล้ว ทำแป้นต่างหูหายงั้นหรอ ลองใช้ยางลบดินสอชิ้นเล็กๆ แล้วติดต่างหูเข้าไปมันจะช่วยทำให้ต่างหูอยู่กับที่ กระป๋องน้ำอัดลมมาพร้อมกับห่วงเล็กๆที่คุณใช้เปิดเครื่องดื่ม คุณเห็นรูที่ด้านบนของห่วงใช่ไหม มันไม่เพียงทำให้การเปิดกระป๋องง่ายขึ้น แต่ยังออกแบบมาเพื่อยึดหลอดของคุณ แถมยังมีประโยชน์มากกว่านี้อีก หากคุณต้องการแขวนผ้าบนผนัง แต่ไม่มีลวดหรือตะขอ คุณสามารถใช้ห่วงเปิดน้ำอัดลมได้เช่นกัน คุณชอบกินกาแฟหรือเปล่า มันมักจะมาพร้อมกับฝาปิดเพื่อให้คุณสามารถปิดเครื่องดื่มของคุณได้ แต่คุณสามารถใช้เป็นที่รองแก้วได้ด้วยนะ ให้คว่ำฝาลง วางฝาไว้ใต้ถ้วย แล้วคุณจะไม่ทำให้โต๊ะเป็นรอยอีกเลย หากคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำเส้นสปาเกตตี้มากแค่ไหนสำหรับมื้อเย็น มันมีวิธีง่ายๆในการตวงด้วยช้อนสปาเกตตี้ ฐานช้อนของรูมีเพื่อให้คุณสามารถระบายน้ำออกได้ แต่ยังใช้วัดปริมาณเส้นพาสต้าที่คุณจะต้องปรุงได้อีกด้วย เส้นพาสต้าทั้งหมดที่พอดีกับรูช้อนก็คือพาสต้า1จาน คุณเปิดซอสแอปเปิลแต่ไม่มีช้อนติดตัวเลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อใหม่หรอก แค่เปิดฝาบิดตรงปลายเพื่อทำที่จับ และใช้ปลายอีกด้านหนึ่งเป็นที่ตัก ช้อนจิ๋วของคุณก็พร้อมใช้งานแล้ว เมื่อทิชชู่ของคุณหมดกล่องแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องทิ้งกล่องไป มันมีรูปทรงที่เหมาะในการเก็บสิ่งของด้านใน บางทีคุณอาจจะไม่ได้ว่าคุณควรเก็บถุงพลาสติกไว้ที่ไหน หากคุณใส่ไว้ในกล่องทิชชู่เปล่า คุณจะรู้เสมอว่ามันอยู่ที่ไหน คลิปหนีบเป็นสิ่งของเล็กๆที่ควรค่าแก่การพกพาติดตัวไปด้วยเวลาที่ต้องการออกจากบ้านโดยถือของให้น้อยที่สุด ให้คล้องมันเข้ากับกุญแจของคุณ และคุณก็สามารถหนีบธนบัตรติดเข้าไปด้วยได้ ด้วยคลิปหนีบเหล่านี้ คุณจะไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์ติดตัวไปด้วยอีกต่อไป หากคุณไม่มีที่ปัดฝุ่นคอมพิวเตอร์ หรือสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดแป้นพิมพ์โดยเฉพาะ ให้ใช้สำลีโดยการชุบน้ำยาฆ่าเชื้อบางๆ และเช็ดไปบนแป้นระหว่างตัวอักษรแต่ละตัวสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้ง คุณอาจสังเกตเห็นรองเท้าบูทจำนวนมากมีห่วงยื่นออกมาที่ด้านหลัง จุดประสงค์หลักคือช่วยให้คุณดึงรองเท้าได้ง่ายขึ้น เพียงแค่ดึงห่วงขึ้นขณะที่คุณดันส้นเท้าเข้าไปในรองเท้าบูท นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นอีกด้วย คุณสามารถใช้มันเพื่อแขวนรองเท้าบูทของคุณกับตะขอเวลาที่รองเท้าสกปรก หรือเมื่อคุณต้องการทำให้รองเท้าแห้งจากการซัก แถมคุณยังสามารถร้อยเชือกรองเท้าของคุณผ่านห่วงได้หากคุณผูกมันไว้รอบรองเท้าของคุณ มันอาจเป็นเรื่องน่ารำคาญเวลาที่คุณซื้อรองเท้าที่คุณชอบ แล้วรู้ว่ามันลื่นมากๆ ไม่ต้องกังวลไป แค่ใช้กระดาษทรายถูที่พื้นรองเท้าเพื่อให้การยึดเกาะดีขึ้น ตอนนี้เมื่อมันยึดเกาะได้ดีคุณก็สามารถใส่มันออกไปเดินท่ามกลางสายฝนได้เลย โอเค ผมยอมรับก็ได้ ผมเคยเชื่อว่าปลายที่หยาบกว่าของยางลบที่มี2ด้านนั้นมีไว้เพื่อลบหมึก แต่ความจริงแล้ว ด้านที่เข้มกว่าซึ่งมักจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเทาสามารถลบดินสอออกจากกระดาษที่บอบบางกว่าได้ กระดาษประเภทนี้มักถูกใช้โดยศิลปินเท่านั้น ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่ยางลบนี้สามารถทำได้ พวกมันยังสามารถขจัดเครื่องประดับทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และแม้แต่กำจัดรอยสติกเกอร์ได้ นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาดหนังกลับและสิ่งสกปรกที่อาจจะมีบนผนังได้ด้วย โอ้ซิปของคุณติดอีกแล้ว และคุณก็สายแล้ว ใครจะมีเวลาจัดการกับมันตอนนี้กัน เอาล่ะ กระดาษไขช่วยได้นะ <laughs> ลองถูที่ซิปที่ติด แล้วมันก็จะคลายออก ที่เปิดกระป๋องสามารถทำได้มากกว่าชื่อของมันหรือเปล่า ตัวอย่างเช่น พวกมันสามารถช่วยตัดแพ็กเกจที่มีพลาสติกแข็งๆที่น่าหงุดหงิดเหล่านี้ได้ คุณไม่ต้องวุ่นวายกับกรรไกรอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ที่เปิดกระป๋องธรรมดา ตัดไปตามขอบบรรจุภัณฑ์และสนุกกับการที่ไม่ต้องมีปัญหากับการเปิดอะไรทำนองนี้อีก ต่อไปนี่คือความลับสุดยอด WD-40 สามารถขจัดหมากฝรั่งออกจากพื้นรองเท้าได้อย่างสมบูรณ์ มันเอาสติกเกอร์ฉลากและแม้แต่รอยสีเทียนออกจากผนังได้ คุณยังสามารถใช้มันเพื่อคลายสร้อยคอและคลายแหวนได้หากมันติดอยู่ที่นิ้วของคุณ เซอร์ไพรส์ ตอนนี้หูฟังของคุณมีที่เก็บใหม่แล้ว การม้วนหูฟังเก็บในไข่คินเดอร์อย่างเรียบร้อยเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการป้องกันไม่ให้มันพันกัน หวังว่านะ ลูกบิดประตูส่วนใหญ่ทำจากทองเหลืองและนั่นไม่ใช่บังเอิญ แน่นอนว่ามันจะเพิ่มความเงางามให้กับห้อง แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลในทางปฏิบัติด้วย ทองเหลืองโดยทั่วไปมีความทนทาน และที่สำคัญที่สุดคือทนต่อความชื้นและน้ำมันทั้งหมดจากมือมนุษย์ นอกจากนี้ยังต้านเชื้อแบคทีเรียอีกด้วย ดังนั้นลูกบิดประตูทองเหลืองจึงช่วยให้บ้านของคุณถูกสุขอนามัยมากขึ้น แถมรับประกันว่ามือไม่ติดลูกบิดแน่นอน ไม้แขวนเสื้อไม้นั้นดูหรูหรากว่าไม้แขวนเสื้อพลาสติก แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ราคาของพวกมันแพงกว่า จริงๆแล้ว พวกมันทำมาจากไม้ซีดาซึ่งเป็นไม้ชนิดพิเศษที่ไล่แมลงได้ เมื่อพูดถึงตู้เสื้อผ้า การวางสบู่ไว้ข้างในจะทำให้เสื้อผ้าของคุณมีกลิ่นหอมสดชื่น การทาเล็บไม่ได้มีไว้เพื่อเสริมความงามเท่านั้น ต้องขอบคุณความสามารถในการยึดติดและการกันน้ำที่ทำให้มันเหมาะสมอย่างยิ่งในการซีลป้องกัน หรือติดบางอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ต้องเลียซองจดหมายอีกต่อไป ยาทาเล็บอยู่นี่แล้ว มันยังสามารถทำให้กรอบแว่นตาของคุณแน่นขึ้น แก้ไขถุงน่องรัน หรือแก้ปัญหาปลายเชือกรองเท้าที่หลุดลุ่ย คุณจะได้รับซองเจลซิลิก้าขนาดเล็กทุกครั้งที่คุณซื้อรองเท้าคู่ใหม่ คุณควรเก็บมันไว้เพราะเจลซิลิก้าดูดความชื้นจากสิ่งแวดล้อมได้ดีเยี่ยม พวกมันสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายมากกว่าในรองเท้าซะอีก คุณรู้ไหมว่าใครๆก็พูดว่าถ้าโทรศัพท์ของคุณเปียก คุณจะต้องใส่มันไว้ในโถที่มีข้าวสารอยู่ ข้าวสารควรดูดซับน้ำออกมา แต่ซิลิก้านั้นดูดความชื้นได้ดีกว่า คุณยังสามารถใส่ซองซิลิก้าในกระเป๋าออกกำลังกายของคุณ เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นเหม็นก่อตัวขึ้น อย่างไรก็ตาม อย่าลืมระมัดระวังการใช้เจลซิลิก้าอยู่เสมอ ฉลากคำเตือนบอกชัดเจนว่า ไม่ควรกินเพราะมีสารพิษเจือปนอยู่ คุณกำลังเขียนเรียงความบนคอมพิวเตอร์ มันเกือบเสร็จแล้ว โอ้ ไม่นะ อินเทอร์เน็ตดับ ไม่มีปัญหา มันมีวิธีง่ายๆในการฆ่าเวลาอยู่ หากคุณใช้ Google Chrome คุณจะเห็นเจ้าไดโนเสาร์ในเบราว์เซอร์ของคุณ ด้านบนเขียนว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต เมื่อสัตว์เลี้ยงเพื่อนรักปรากฏขึ้นมา แค่กดปุ่มขึ้นบนแป้นพิมพ์ มินิเกมก็จะเริ่มขึ้น คุณต้องช่วยให้ไดโนเสาร์วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่ชนต้นกระบองเพชรระหว่างทาง โอเค การเชื่อมต่อ อย่าเพิ่งกลับมาสักพักก็ได้นะ ผมขอทำลายสถิติก่อน เราทุกคนรู้ว่ากระบอกน้ำร้อนมีไว้ทำไม แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อทำให้กาแฟอุ่น มันถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวสกอตที่ต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยให้สารเคมีของเขาถูกเก็บอยู่ในอุณหภูมิที่คงที่ ดังนั้นเขาจึงหยิบขวด2ขวดมา ใส่ขวดที่เล็กกว่าไว้ในขวดที่ใหญ่กว่า และดูดอากาศออก ขอบคุณที่ช่วยทำให้กาแฟของผมอุ่นขึ้น